สวัสดีค่ะนักเรียนคะต่อไปนะคะเรามา เรียนเรื่องระบบประสาทของมนุษย์กันนะคะ ทีนี้มาดูระบบประสาทของมนุษย์ก็ มี ประกอบด้วยอะไรบ้างและมีโครงสร้างอย่างไรนะคะ นี่คือระบบประสาทของมนุษย์นี่คือสมอง นี่คือสมองของมนุษย์นะคะ นี่คือสมองของมนุษย์ นี่คืออะไร ไขสันหลังตรงนี้ นี่คืออะไรเส้นประสาท เส้นประสาทก็ แยกออกมาจากไขสันหลังอีกทีหนึ่งในร่างกายของคนเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเส้นประสาทหลายหลายล้านเส้นเลย ทั่วร่างกายจะมีเส้นประสาท และไขสันหลังก็อยู่ตรงกลางนะคะและสมองของเราก็อยู่ที่หัวถูกไหมคะ ก็ ประกอบด้วยโครงสร้างก็มีสมอง ไขสันหลังแล้วก็เส้นประสาท นะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด แต่ละส่วนว่ามีโครงสร้างและการทำงานอย่างไร นะคะ มา ดูระบบประสาทก่อน การทำงานของระบบประสาทส่วนกลาง เดี๋ยวเราจะเรียน2เรื่อง เรื่องระบบประสาทส่วนกลางและระบบประสาทรอบนอกนะคะ ระบบประสาทส่วนกลาง นะคะเรามาดูว่า มีการทำงานของอะไรบ้างนะคะ ระบบประสาทส่วนกลาง ก็จะ มี ศูนย์ควบคุม การทำงานของร่างกาย ซึ่งทำงานพร้อมกันทางด้านกลไกและด้านเคมี นะคะภายใต้อำนาจจิตใจนะอยู่ภายใต้อำนาจจิตใจซึ่งประกอบไปด้วยสมองแล้วก็ไขสันหลัง โดยมีเส้นประสาทนะคะ หลายล้านเส้นทั่วร่างกายจะส่งข้อมูลกระแสประสาท ออกจากบริเวณศูนย์กลางต่างๆอันนี้ก็คือเป็น ระบบประสาทส่วนกลางนะคะทำการทำงานของสมองไขสันหลังแล้วก็เส้นประสาทควบคู่กันไปภายใต้อำนาจจิตใจนะ ทีนี้เรามาดูว่าแต่ละส่วนเนี่ย จะ มี ลักษณะอย่างไรโครงสร้างของแต่ละส่วนแล้วก็มีการทำงานอย่างไรนะคะ